ครับพี่น้องป้องปายครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งบักม่วงเบาผมเนาะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งนะครับ ออกดกขนาดครับปีนี้ครับพี่น้อง ให้สังเกตเบิ่งนะครับเนาะ ผมสิถ่ายทำให้พี่น้องแต่ข้างบนขึ้นไปซะก่อนเนาะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ข้างบนครับ เบิ่งดูครับพี่น้อง ยับลงมาใกล้ๆ ข้างล่างเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้อง โอ้ย เป็นพุ่มเป็นกอเท่าใดครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งครับพี่น้อง ลูกเพิ่นบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเนาะครับพี่น้องเนาะ สังเกตเบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ บักม่วงเบานะครับพี่น้อง บักม่วงเบาใต้ เว้าง่ายๆ ก็ดีครับพี่น้อง ดูครับ ผมจะนั่งลงครับนี่ อันนี้ผมจะนั่งลงติดดินเลยนะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งดินครับ บ่พอคืบครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับ มือผมนี่ครับ ผมจะคืบให้เบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ บ่ถึงคืบเด้ครับพี่น้อง โพดแล้วครับพี่น้อง ดกคักดกแน่ครับพี่น้อง มึงดูนี่ เดี๋ยวผมสิเปิดเบิ่งข้างล่างเนาะครับเนาะ ว่ามีอยู่บ่ครับพี่น้อง โอ้ย หมากผู้ดีกินก็มีเด้ครับพี่น้อง มึงดูนี่ มันดกคักดกแน่เนาะครับพี่น้องเนาะ ผู้นะ ข้างนอกนี่ครับพี่น้อง มึงดูนี่ ติดเลยเด้ครับพี่น้อง มึงดู สังเกตเบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ โอ้ย ดกคักดกแน่ครับ สาดไปสียาวๆ ให้พี่น้องป้องปายเบิ่งพุ้นครับพี่น้อง อันนี้คือภาพรวมเนาะครับพี่น้องเนาะ ภาพรวมให้พี่น้องป้องปายเบิ่งไปนำกันครับ มาเบิ่งฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็ดกบ่ใส่หยอกคือกันครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับพี่น้อง มันมีสองฝั่งเนาะครับเนาะ สองฝั่ง ฝั่งนี้เพิ่นกำลังเกิดทีหลังนะครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ แต่ว่าดอกเนี่ยบ่ให้เว้าครับ เรื่องดอกเรื่องหยังอะนะครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับนี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง ข้างบนนะครับพี่น้อง โอ้ ผมจะถ่ายทำให้พี่น้องป้องปายเบิ่งนะครับเนาะ โอ้ย พี่น้อง โอ้ อยู่ข้างบนพุ้นเด้ครับพี่น้องเอ้ย พุ้นนะฮะ ต้นบ่ได้ใหญ่ครับ ต้นของเพิ่นนะครับพี่น้องเอ้ย ต้นบ่ได้สูงปานใดเนาะครับเนาะ แต่ว่าแฝงด้วยหมากและผลเนาะครับพี่น้องเนาะ สังเกตเบิ่ง โอ้ย จะเป็นงามคักงามแน่ครับ ดกเนาะครับเนาะ บักม่วงพันธุ์แบบนี้เพิ่นจะเอาไปกินส้มเนาะครับเนาะ น้ำพริกปลาหวานเนาะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งเป็นพั่วเป็นกอครับพี่น้อง มึงดูต้นเพิ่นนะครับ บ่ได้ใหญ่เด้อครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ แต่ดกดกครับพี่น้อง มึงดูนี่ ให้พี่น้องป้องปายเบิ่งนะครับเนาะ พี่น้องมึงดูนี่ โอ้ย เห็นบ่ครับพี่น้อง มึงดูนี่ งามบ่ครับพี่น้อง ดกบ่ครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าแต่ลูกและหมากเดียวนะครับพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างในนี่เต็มเลยนะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งข้างบนพุ้นครับพี่น้อง ดกบ่ครับพี่น้อง มื้อนี้เอาบักม่วงมาฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ข้างในนี่ก็เต็มนะครับพี่น้อง ผมบ่ได้เปิดให้เบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ เพียงแต่สาดไปสียาวๆ ซื่อๆ ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ รอบต้นเนาะครับที่นี่ ให้เบิ่งรอบต้นก่อนสิลงไลฟ์ลงวิดีโอเนาะครับพี่น้องเนาะ ให้สังเกตเบิ่งเนาะครับพี่น้อง ย่างไปนำกันครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ โอ้ย ครับพี่น้อง ดกคักดกแน่ ถ้าว่าบ่หล่น ถ้าว่าบักม่วงบ่หล่นนี่ โอ้ย รับรองเลยครับพี่น้องเอ้ย น้ำปลาหวานอยู่ทางใดครับพี่น้องเอ้ย มาดูครับพี่น้องพุ้นน่ะ ย่างบ่ทันได้รอบต้นเด้ครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งพุ้น โอ้ ตัวสูงคักสูงแน่ สูง บ่แม่นสูงต้นไม้นะครับ สูงด้วยหมากและผลนะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้นะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่เข้ามารับชมวิดีโอนะครับเนาะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ